สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาพูดถึงเคล็ดลับในการพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะ เพื่อเสริมความมั่นใจให้กับตัวเราเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพูดในที่ทำงาน การนำเสนอในห้องเรียน หรือการพูดในงานสังคมต่างๆ การพูดในที่สาธารณะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงได้มากมายเลยค่ะ การพูดในที่สาธารณะไม่เพียงแต่ช่วยให้เราสื่อสารความคิดได้อย่างมีประสิทธิภาพ แต่ยังเป็นการเสริมสร้างความน่าเชื่อถือและสร้างความมั่นใจในตัวเองได้อีกด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเรามาเริ่มกันที่ขั้นตอนแรกในการเตรียมตัวพูดกันเลยดีกว่าค่ะ การเตรียมตัวที่ดีคือกุญแจสำคัญค่ะ ก่อนอื่นเราต้องรู้จักเนื้อหาที่เราจะพูดให้ดี มีการศึกษาและทำความเข้าใจในหัวข้อให้ครบถ้วน นอกจากนี้การซ้อมพูดก็เป็นสิ่งจำเป็นค่ะ เพราะการฝึกซ้อมจะช่วยให้เราคุ้นเคยและมั่นใจในการนำเสนอ เมื่อถึงเวลาพูดจริงๆเนี่ย สิ่งที่สำคัญก็คือการใช้สายตาสบกับผู้ฟังค่ะ การสบตาจะช่วยสร้างความเชื่อมโยงระหว่างเราและผู้ฟัง ทำให้เรารู้สึกมั่นใจมากขึ้น นอกจากนี้ควรควบคุมการหายใจให้ดี หายใจเข้าลึกๆ เพื่อให้เสียงของเรานิ่งและชัดเจนค่ะ อย่าลืมสร้างความสัมพันธ์กับผู้ฟังนะคะ โดยการถามคำถามหรือเล่าเรื่องราวที่เชื่อมโยงกับประสบการณ์ของเรา เรื่องราวที่น่าสนใจจะสามารถช่วยดึงดูดความสนใจของผู้ฟังได้ดีเลยค่ะ และสำหรับใครที่มีความกังวลในการพูด ขอให้จำไว้เลยว่านี่เป็นเรื่องปกติค่ะ ทุกคนมีความกลัวแต่เราสามารถเผชิญหน้ากับมันได้ โดยการคิดถึงสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นหลังจากที่เราพูดเสร็จ และอย่าลืมฝึกสมาธิช่วยลดความตึงเครียดด้วยนะคะ มาดูกันที่เทคนิคการพัฒนาทักษะต่อเนื่องค่ะ การพัฒนาทักษะการพูดเป็นสิ่งที่ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ ดังนั้นให้เราฝึกซ้อมบ่อยๆ รับฟังความคิดเห็นจากผู้อื่น และเข้าร่วมกิจกรรมที่เกี่ยวกับการพูดเพื่อพัฒนาทักษะของเราให้ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ และนี่คือเคล็ดลับในการพัฒนาทักษะการพูดในที่สาธารณะเพื่อเสริมความมั่นใจค่ะ อย่าลืมเริ่มต้นจากการเตรียมตัวที่ดี ซ้อมพูด และเปิดใจรับฟังความคิดเห็นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีในการพูดในที่สาธารณะครั้งต่อไปค่ะ ขอบคุณที่รับชมและพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ